ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กับผมนะครับผม AFKggtv นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Roblox Map Blue Lock นะครับผมนะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เล่น Roblox เลย คลิปแรกที่เล่น Roblox นะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตัวดีกว่านะครับ ลุ้นนะเราต้องลุ้นแล้วว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับผมนะ วากีระเหรอ ใช้ได้ สุ่มโฟลดีกว่า ไปนะครับผมนะสุ่มโฟล สัญชาตญาณโอเค ก็ไม่ได้แย่นะ อุ้ย ต้องดูที่ว่าตึงไหมนะครับผมนะการเล่นในครั้งนี้ตึงแน่เลยนะครับผมเอาละครับจังหวะนี้ทำไปแล้ว1ประตูนะครับผม เข้ามาก็เอาเลยนะครับผมน่าจะคอยดูว่าผมจะแย่งกองหน้าจากไอ้นี่ให้ดูนะครับผม เอาละตอนนี้จังหวะนี้ครับฟุตบอลชายเดี่ยวนะครับผมเอาแล้วครับ จังหวะนี้เขายิงแล้วครับผมโป้งไปเลยครับเข้าไปแล้วอีก1ประตู3-6ครับ อย่างเฟี้ยวเลยทำ8ประตูทำเจ๋งอะ โอเค มันก็จบแล้วอะมันไม่มีอะไรให้ทำมาก อย่างฟุตบอลชายเดี่ยวเนี่ยฟุตบอลชายเดี่ยวนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ไอ้คนมั่นมัน เล่นไม่เป็นเลยนะอ้าว เฮ้ยปุ่มกระโดดกดไม่ติดอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะโดนเกรียน กะจะเกรียนเขาจะโดนเกรียนซะเอง เอาละครับจังหวะนี้เขาเลี้ยงขาหักนะผม กระโดดเอาไม่ถึง กะจะเกรียนคนสักหน่อยไม่ได้เกรียนเลยว่ะ10ประตูทำเป็นเจ๋งอ่ะบอกเลย10ประตูทำเป็นเจ๋งอ่ะ จะคอยดู เดี๋ยวได้เจอกัน เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่ ทำเป็นเจ๋งอ่ะเดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอเอาครูดาวอะไรอ่ะโดนเกรียนอ่ะโอเคแล้ว เดี๋ยวผมจะมาตบพวกมันให้ดูนะครับผมเด็กเกรียนที่คิดว่าตัวเองมั่นนะ ดูสิมันจะได้สักกี่น้ำดูสิ ตบเด็กเกรียนที่บ้าน จังหวะนี้เขาสุ่มตัวละครนะครับผมนะชิกิริมาแล้ว1ชิกิริมาแล้ว2จังหวะนี้อิเซกิหรือโอโตยะว่าไม่รู้แล้วจังหวะนี้ผมจะจับทำให้ดูตบพวกมัน ตบพวกมันหน้าให้ดูนะครับผมนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่ตบพวกมันหน้าให้ดูนะครับผม เตะธรรมดาไปเอ้ย อย่ามั่นให้มันมากเข้าใจ ตัวจริงเขาไม่แอคกันหรอก <laughs> อ้าวยืนค้าแบบนี้ก็เสร็จดี อย่ามั่นให้มันมากเข้าใจ ปิ้ว แล้วทำไมบอลมันเป็นแบบนั้นวะทุกคน เอาได้แบบนี้เสร็จดีเอาเฮ้ยมาหน้าจอมืดอ่ะ ปรับแสงสุดละ แสบตาเลยทุกคน เอาดิเอาจังหวะนี้เขาจะยิงเข้าไหมเออเข้ามาแล้วนะครับหนึ่งประตู ทำเป็นเก่งอะ โอ้โหแสบตา มันจ้าเสียเหลือเกิน ขาหักไปดิ อย่ามั่นให้มันมากเข้าใจ อย่ามั่นให้มันมากเข้าใจ เฮ้ยทำไมคุณไม่เก็บอ่ะเฮ้ยผมโดนบักอ่ะโอ้มันเกียร์นะโดนเกียร์นะเฮ้ย เฮ้ยแล้วโกหายไปไหนเออ โดนเกียร์หนึ่งประตูนะครับผมนะจังหวะนี้อะ ไม่เป็นไรครับผมอันนี้คลิปแรกเราไม่เล่นซีเรียสมากนะ ไม่ซีเรียสนะ ตามให้ทันเถอะไอ้หลานเอ้ย ปิ้ว อย่ามั่นให้มันมากเข้าใจ เจอไปดิ แค่นั้นแหละเออแอคเลย โอ้ขาหักไปแล้วอีกหนึ่ง เข้ามาเลยไอ้หนู ปิ้วลงไปตูม 4-1แล้วจังหวะนี้นะครับผม ไม่มีใครสู้ผมได้บอกเลย ทำเป็นตึง ตึงกับเซิร์ฟคนเล่นใหม่ ขาหักไป อย่ามั่นให้มันมากเข้าใจ รับไปซะ เออ แหลกเลย5-1เดี๋ยวทำให้ดูคนจริงเขาเป็นยังไง เฮ้ยโปโปโปอ่ะเฮ้ย เล่นโปนั่นน่ะ เล่นโปแล้วทำเฟี้ยวนั่นน่ะ ตามไม่ทันเถอะเอาเฮ้ยอะไรอะโดนเกียร์น่ะ ผมโดนเกียร์มาทุกคน เอาแล้วจังหวะนี้เขาจะเอายังไงเขาไม่ส่ง อุ้ยเอาละจังหวะนี้อิซากิเปิดเกต ไอเบคอนเอ้ย ก็มีเสียงรบกวนไปดังขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามีเสียงรบกวนนะ เอาละจังหวะนี้จะยิงเข้าไหมถ้าไม่เข้าคุณเป็นเกย์นะ ไม่เข้าเป็นเกย์นะบอกเลย จังหวะนี้เตะไปแล้วครับผม direct shot นะเข้าเป็นเกย์นะครับผม เย็ดเคเป็นเกย์จริงด้วยวะทุกคน เขาเป็นเกย์จริงด้วยวะ จังหวะนะครับจังหวะนี้ชิคิริทำเป็นตัวมั่นนะครับผมมั่นมากอ้าวไม่โดนสไลด์ไม่โดนอีก อ้าว คุณจะออกมาไหมเฮ้ยโกออกมาไหมเออ ได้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 เดี๋ยวคุณเจอผมนะไปเลยฮึบ เอาเลย monster monster หรือไม่ ไม่ใช่ ฉันคือสตีฟ โดนเลี้ยงหลอกไปดิ โดนเลี้ยงหลอกไปดิโป้งเลย ต่อสองนอนเนาะบอกเลยเล่นไม่ค่อยถนัดด้วย บอกเลยไม่มีใครสู้ผมที่เข้าสู่สถานะฟูได้แล้วหรอก บอกเลยไม่ได้ขี้โม้ด้วยเอา ไม่มาสไลด์บอลกลับหลังแบบนั้นน่ะ โป้ง มาดิผู้เล่นใหม่ก็ตึงได้อะ เวล5
ไงล่ะ MVP ไหม
MVP ไป
นี่ MVP เลยทุกคน
ผมจะเอาให้เวล10 นะครับผมแล้วก็จะจบคลิปนะครับผม
จังหวะนี้ MVP เลยอะบอกเลย
แต่นี่ไม่ใช่การเล่นบูลด็อกครั้งแรกครับผม แต่ถ้าเป็นในคลิปช่องผมก็เล่นครั้งแรกนะครับผม นะ ตบเด็กเกียร์นะตบเด็กเกียร์ ตบเด็กเกียร์เลยอะทุกคนบอกเลยตบเด็กเกียร์ มาการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น วันนี้ผมจะเจอใครนะครับผมเฮ้ยทำไมผมไม่ใส่เสื้อเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโดนเกียร์อ่ะ ไม่ใส่เสื้อได้ไงอ่ะเฮ้ยโดนเกียร์นะโดนเกียร์รับไปซะ ใครมันเจอผมแค่นั้นแหละเจอแค่นั้นแหละ แอคเลย เป็นเบคอนก็แอคได้อ่ะบอกเลย เอ้ยบังบังบังเฮ้ยอย่าบังอย่าบังไอตัวประกอบ ขโมยอ้าวโดนเกียน โอ้โหเตะขนาดนั้น มันต้องไม่เข้าอยู่แล้วดิวะ โอ้โห มันเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เห็นปะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมใกล้บอลกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะ เตะแบบนั้นถ้าเข้าอะดีแปลก โอ้ยยังแหลกเลยทุกคน เข้าๆ ไปเฮ้ย แล้วอันนี้ผมยังแหลกเลย จำไว้นะ จำไอ้หน้านี่ไว้นะ จำไอ้ดำนี่ไว้นะ เดี๋ยวผมจะตบให้มันเป็นตัวประกอบ ให้มันเป็นตัวตลก ปิ้ว รับไม่ได้หรอก อ้าว เฮ้ย โบ นี่คุณส่งอะไรของคุณเนี่ย เป็นโกที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เดี๋ยวคอยดู เมื่อผมเวล 10 เมื่อไหร่จะคอยดูประตูที่แข็งแกร่งที่สุดมันเป็นยังไง เดี๋ยวเจอแค่นั้นแหละ เออ อุ้ย เปิดเกต อุ้ย น่ากลัวจังเลยอะครับ เออ น่ากลัวมากเลยอะ ไอ้ดำอะ บูลลี่อะ บูลลี่ <laughs> น่ากลัวจังเลยอะครับ จะตบพวกมันหน้าให้ดู ตัวมัน เอาดิ เอาดิ เบคอน โอ้ย เบคอนสไลด์ไม่โดนอีก จำไว้นะ จำไอ้นี่ไว้นะทุกคนนะ จำไอ้นี่ไว้นะ จำไว้เลย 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 จำมันไว้เลย ผมเจอแค่นั้นแหละ เออ ตามความเร็วให้ทันเถอะ เออ หน้าแตก รอบที่หนึ่ง ปิ้ว อุ้ย อีกากูริ อีกากูริมาแล้วไงอะ ก็เจอไปดิ แอคเลย อีกากูริแล้วไงอะ อุ้ย สไลด์ไม่โดนด้วย เริ่มพัฒนาแล้วเนี่ย เฮ้ย มโหรากาปรับตัวปะเนี่ย เฮ้ย ปรับตัวปะนี่ เขาไม่ตอบวันทูกัน แต่ก็โดนสไลด์ไปดิ โดนสไลด์แล้ว ลอดดากหนึ่ง สไลด์หลอก แล้วลอดดากอีกหนึ่ง แล้วส่งกลับไปให้เพื่อน จังหวะนี้เพื่อนเอาไงครับ เพื่อนไม่ส่ง ฟุตบอลชายเดี่ยวส่งมาดิ เฮ้ย โอ้ ไออีโกอีทเลย มันอีโก้ผมอะ มันอีโก้ก็เจอ อ้าว เฮ้ย โดนเกรียน อีโก้ก็เจอดิ อีโก้ก็เจอดิ โอ้ย ยังแหลกเลยว่ะทุกคน โอ้โห ยิงก็ไม่เข้า ยิงขนาดนั้นถ้าเข้าอะดิแปลก นี่ ขาหักไปเลย เดี๋ยวมาดูถูกสีมือกันดิ โป้งไม่เข้า หลอก หลอกควายหนึ่ง ปิ้ว โป้งเลย เป็นไง อย่างแอคเลยอะ เริ่มต้นสร้างรหัสใหม่ เดี๋ยวเจอรหัสหลัก เดี๋ยวได้เจอไคเซอร์อิมแพค เล่นรหัสหลักเมื่อไหร่จะได้เจอเฮ้ย เขามาแล้วว่ะเขาเลี้ยงเป็นว่ะ แล้วเขามาแล้วว่ะ อีกากุลีว่ะ ขอเพื่อนขอเพื่อน โถ่ เล่นกากก็ไม่บอก เล่นกากก็ไม่บอกกันเลย มอนสเตอร์หรือไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันคือสตีฟ เลี้ยงเลยไปเลยไปเลยแล้ววิ่งเลย ตามไม่ทันเหอะใครตามทันก็มาดิ ตามทันก็มาดิ มาดิ จะไหวหรือเปล่าเหอะ เจอผม monster หรือไม่ก็แค่นั้นแหละถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีมันร้อนไปหน่อยผมก็เลยเปิดพัดลม อย่าพยายามให้มันไม่มีเสียงรบกวนนะ Direct shot เอออ้าวผมโดนเกียร์นะเอ้ยทุกคนโดนเกียร์ เฮ้ยเหนื่อยว่ะทุกคน เอาดิเอาดิสไลด์โชว์ดิสไลด์โชว์ดิอ้าวโห แต่ละตัว โอ้โหยิงไม่เข้าเป็นควายอะบอกเลย อ้าวเฮ้ยตัดบอลแบบนี้ก็ได้นะไอ้หนู ไอ้ดำเอ้ย เป็นไรกับว่าชอบตัดบอลกระจากเล็กกว่าจะเข้าเนาะให้มันเข้าไปเถอะไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะ ใช่ไหมทุกคน ทำให้กูเป็นแบบนี้กูแค้น มึงทำให้กูเป็นแบบนี้ เฮ้ยอะไรอะทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้เห็นปะ ยังไม่ถึงตัวเลยผมโดนขโมยแล้วอะโลจิเกมนี้โคตรแปลกเลย เรียบร้อยโดนตัดบอล แต่ละตัว ยิงก็ไม่เข้าโอ้โห ยิงอย่างแม่นน่ะ เอาดิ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 ยิงมายิงมา เอาดิเอาดิยิงดิยิงดิมงดิเอาเฮ้ยกระโดดไม่ติดอ่ะทุกคน กะจะตกดิบเกียร์ซะหน่อยทำได้แค่5ประตูทำเป็นแอคอะ5ประตูเป็นแอคอะ ว่าทำได้100ประตูมันไม่แอคแบบขี้แตกเฮ้ยอะไรอะทุกคนมันโดนเกียร์แล้วเฮ้ยโดนเกียร์แล้วเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย ได้นะได้นะแบบนี้ได้นะ What the fuck เอาดิยิงมาดิจะเจอมง จะเจอการมง ยิงมาเลยจะเจอการมงอ่ะบอกเลยมาดิ เดี๋ยวโม่งโชว์ เอ้ย ทำไมมันกระโดดไม่ติดวะทุกคน แบบนี้ทุกรอบเลยนะไอเกมนะ ไอเกมเนี่ย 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 กระโดดไม่ติด ปุ่มกระโดดเล็กมากเลย อ้าว เรียบร้อย เสร็จดิ ตามมาเถอะ ตามมาเถอะ เก็บบอลได้แล้วไงอะ โอ้ ส่งบอล ส่งบอล ทำเป็นส่งบอล แล้วทำไมบอลมันต้องอันนี้เอฟเฟกต์ด้วยวะ เฮ้ย โก ส่งให้มันแม่นๆ หน่อยดิวะ Thank you Thank you ยังแหลกเลยวะทุกคน ขาหักไปเถอะ โดนไปดิ แล้วโกออกมาทำอะไรอะ โกออกมาแบบนี้ก็เสร็จดิ ตูม โกออกมาแบบนี้ก็เสร็จดิ เดี๋ยวเจอ จะเจอรหัสหลักแค่นั้นแหละ เออ เอาอะไรอะ แบบพิมพ์อะไรอะ เออ พิมพ์อะไร เฮ้ย อ่านอังกฤษไม่ออก เฮ้ย พิมพ์ทำไม เฮ้ย อ๋อ จุดจุดจุด เออ อ้าว เรียบร้อย ผมชนะ กาก MVP ซะด้วย ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวเจอแค่นั้นแหละ เออ 30 ประตูเมื่อไหร่จะเจอกันแค่นั้นแหละ อยากเติม Robux แต่ไม่มีตังค์เติมอะทุกคน ทนทำไงดี ไม่มีโฆษณานะ ไม่มีโฆษณา เล่นไปยาวๆ จนกว่าจะ 30 ประตูเลย โคตรแหลกอะ เฮ้ย ผมหัวโล้นอีกแล้ว เฮ้ย อะไรอะ เกมนี้ชักมีปัญหาแล้วนะ เล่นทีไรหัวโล้นตลอดเลย มาดิ มาดิ ปิ้ว ตูม อีกากุริแล้วไงอะ ชนแล้วไงอะ ก็เจอไปดิ อย่าทำฟาวล์แถวนี้ เบคอนไม่ชอบ เบคอนไม่ชอบการทำฟาวล์ เบคอนไม่ชอบการทำฟาวล์ ชิ เอาละครับ ครับว่าเดี๋ยวเขายิงแล้วโป้งเลย 12 ประตูทำเป็นแอคอะ บอกเลย ไปเจอ 13 ประตู แต่ละตัว ไปยิงไปโป้ง แค่นั้นแหละ เออ วินาเกตเดี๋ยวว่าทุกคนจะเจอกัน เดี๋ยวได้เจอกัน สังคมบูล็อกเขาบอกว่าเป็นสังคมที่ดี จริงหรือไม่ มันจริงหรือเค้กวะทุกคน สังคมบูล็อกอะ <coughs> มอนสเตอร์ เจอเปิดเกตครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ คือวิ่งเลย ตามให้ทันเถอะ ตามให้ทันเถอะ โป้ง ตามมาแล้วไงอะ ยังไงชัยชนะก็คือฉันอยู่ดี I am win โอ้ ทำเป็นกระโดด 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 โอ้ โกกากากอีก ถ้าเป็นโกแล้วเล่นไม่เป็นจะมาเป็นกูทำไมวะ โกบอทอะดีอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน เอ้ย ผมโดนอีกาคุริเกียน เฮ้ย ส่งมา อย่าอีโก้ โอ้ เลี้ยงโคตรห่วยอะ อุ้ย ต่อบอล 2-1 ว่ะทุกคน จังหวะนี้ต่อบอล 2-1 เหรอ ต่อบอล 2-1 ก็โดนไปดิ แล้วดูเล่นโคตรโง่เลยอะ ยิงได้ก็ลองดูสิ เดี๋ยวจะมง อ้าว เฮ้ย มงไม่ได้ เออ โอเค ไม่เป็นไร ได้บอลก่อนนะครับผมนะ จังหวะนี้ผมได้บอลก่อนแล้วไลท์สไลด์ลอดดัก ลอดดักหนึ่งแล้วส่งบอลไกลหนึ่ง ชนแล้วไงใครสน โอ้ย เหนื่อยว่ะทุกคน เอาดิ ยิงเลย ส่งมาไม่เป็นไร แต่ถ้ายิงไม่เข้า จะโทษเป็นความผิดมึง อ้าว ไม่เข้า เป็นความผิดของแกเลยไอ้เบคอน เบคอนด่าเบคอนอะจังหวะเนี้ย จังหวะเนี้ย เบคอนด่าเบคอน เฮ้ย อะไรอะ บั๊กอะทุกคน ปิ้ว อ้าว เล่นอะไรเนี่ย ถามจริงเล่นอะไรเนี่ย เจอบาจิระแค่นั้นแหละ ประกบชิด ชิดเลย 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 อะไร สไลด์ก็ไม่โดน กระโดดไป สกิลหนึ่ง ป้อง แอคเลย จังหวะนี้แอคเลย จังหวะนี้แอคเลย มาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิ เออ ทำไปส่งบอลไกลก็เข้ามือผมดิ เข้าเลย เข้ามือผมเลย ไปดิ โชว์ดิว่าใครเจ๋ง ที่รู้ก็คือไม่ใช่มึงไงเบคอน ตามนั้น ตามนั้นเลย เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวได้เจอ เดี๋ยวจะใช้คาถาอัญเชิญอีโต้ง อีโต้งเป็นเกย์ เป็นคาถาอัญเชิญที่ผมเรียนมามากกว่า 200 ปี อ้าว เอาแล้ว เอาแล้ว จังหวะนี้อมิตาพุทธแล้ว จังหวะนี้เขาเอาแล้วว่ะ เขามาแล้วว่ะ ส่งไปให้ไอ้ดำ ไอ้ดำวาร์ปไป จังหวะนี้เขาจะวิ่งหรือไม่ แต่เขาไม่วิ่ง เขาเลือกที่จะส่ง ส่งให้เบคอน จังหวะนี้เบคอนยิง ยิงแบบ โอ้โห ยิงได้ห่วยมากอะ บอกตามตรง เฮ้ย ผมโดนเกรียน แล้วบอลนะ โดนเกรียน เออ โดนเกรียน โดนตอก ผมโดนตอก ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวจะเจอ อ้าว ได้ดี 555 55 ออกมาดี ไอ้โล้น โล้นซ่า โล้นซ่า โล้นซ่าเหรอ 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 เดี๋ยวเจอผู้เล่นตัวจริง ปิ้ว ไม่เข้า โดนเกรียน เออ แล้วทีมผมหายไปไหนอะ โอ้ย เหนื่อยว่ะทุกคน โกก็ โอ้โห ดูโก โอ้โห ดูโกเล่นดิ โกส่งมา โอ้ โก ดูโกผมดิทุกคน เอาดิ ยิงดิ ยิงดิ ยิงเจอโม่ง ยิงเจอโม่ง แค่นั้นแหละ ยิงมาเจอโม่ง สวย แล้วก็โดนขโมย ยิงมาเหอะ ยิงมา ยิงมาจะเจอโม่ง โอ้ โม่งไม่ได้ว่ะ เจ็ดประตูทำแอคอะ บอกเลย เอ้ย โดนเกรียน นะโมอมิตาพุทธ เอาดิ ส่ง เดี๋ยวเจอโม่ง เฮ้ย ส่งกลับข้างเหรอ เฮ้ย โปรปะเนี่ย มันทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอวะ แล้วดูโก โกอย่างโง่เลยอะ ส่งมาดิโก โอ้โห โก เฮ้ย โปรดูดบอลปะเนี่ย แล้วดูโก แล้วดูโก เดี๋ยวเอาเอง เดี๋ยวเอาเอง ไอเนี่ยจะเจอ เฮ้ย อะไรอะ ได้ไง โก แค่นั้นแหละ เออ เจอแค่นั้นแหละ นั่นดูโกตัดบอลอีก เอาละ จังหวะนี้โกเปิดเกตแล้ว โกเปิดเกตแล้ว โกเปิดเกตแล้ว เอาละ จังหวะนี้ตาฟ้ามาเลย ผิดหวังว่ะ <laughs> แล้วโกยังบื้อเลยอะ อะไรอะ ผิดหวังว่ะ เปิดเกตทั้งทีทำได้แค่นั้น อะไรห้าอะไรห้าอะไรห้าอะไร อย่ามาห้าแถวนี้ ยิงดิ ยิงดิ เฮ้ย ห้าอะไร จะตาต่อไปได้เจอกัน จะตาต่อไปได้เจอกัน ปิ้ว ขโมยไม่ได้อีก โอ้ อนาจัด เดี๋ยวตาต่อไปได้เจอ เดี๋ยวตาต่อไปได้เจอ แค่นั้นแหละ เออ เดี๋ยวมึงได้เจอกู ทำเป็นแอคอะจะได้เจอกัน เออ กระโดนแน่ โดนแบบตอกเลยอะ ทำไมเนี่ยช่วยหนึ่งครั้งไม่ช่วย ไม่ชงไม่ช่วยอะ บอกเลย มาจะได้เจอ อย่าคิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่แล้วตึงอะ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอรหัส 200 ประตู เดี๋ยวผมจะจริงจังในการเล่นละ เฮ้ย เบคอนตรงกลาง เดี๋ยวเจอกันแค่นั้นแหละ เออ โดนไปเลยหนึ่งดอก เฮ้ย แล้วผมบั๊กหน้าจอ เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห คาราสุ อันนี้ ไอ้นี่มันรู้วิธีการยิงโกบอทป่ะทุกคน ผมยังแหลกเลยว่ะทุกคน ยังแหลกเลย จังหวะเนี้ยโคตรแหลกเลย สไลด์ แล้วทำไมมันสไลด์กลับหลังวะ เอาย้ายฝั่งนะน่ะ ย้ายฝั่ง เฮ้ย ไม่ใช่ย้ายฝั่งดิ คนละตัว เออ มันย้ายฝั่ง เฮ้ย ทำไมมันแหลกจังเลยอะ เฮ้ย แล้วดูโก แล้วดูโกดิ